ดีค่ะ ขออนุญาตเป็นพระเอกสักหนึ่งวันแล้วกันเนาะสวัสดีนะคะ เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ไปหลงเมืองฟ้า หลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา อย่าไปเพลินอย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาวก่อนที่เจ้า จะเสียใจ ลมเย็นเย็นบ้านเราดีกว่าห้องแอร์มีพ่อมีแม่พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย เจอแต่คนเอาเปรียบหน้ามนจนร้องไห้กลับมาเถิดสามวัย ก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา ไอ้หนุ่มเมืองกรุงหมายมุ่งมาหลอกแต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจเหมือนนักฆ่า กลับมาเถิดการดาเสียเวลาอยู่ทำไม คนจนจนแต่จริงใจมีให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไกล เจอแต่คนเอาเบียดหน้ามนจนร้องไห้กลับมาเถิดสามไว้ ก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา สวัสดีทุกคนนะคะ โอ้ยตกใจไอ้หนุ่มเมืองกรุงหมายมุ่งมาหลอกแต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจเหมือนนักฆ่า กลับมาเถิดการดาเสียเวลาอยู่ทำไม คนจนจนแต่จริงใจมีให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไกล เจอแต่คนเอาเปรียบหน้ามนจนร้องไห้กลับมาเถิดสามไว้ ก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา ไม่รู้ว่ามี แฟนคลับอยู่ตรงไหนนะคะ สวัสดีนะคะ แม่ยกของพี่กุ้งเนาะ น้องดำดงแล้วก็พี่ลุงฟ้าด้วยนะคะ วันนี้ดีใจมากๆเลยที่ได้สวมชุดลิเกสวยๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากให้ใช้วง เทวัน
แต่งสดๆเลยป่ะคะ
สดๆเลย
โอ้เก่งมากขอบคุณนะคะ ขออนุญาตร้องเพลงพี่กุ้งด้วยเมื่อกี้นี้
สวัสดีครับ ยินดีมาก
ชอบมากๆ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้แต่งมาเป็นเขาเรียกอะไรนะคะ
เป็นนางเอก
ก็เลย มาเป็นพระเอกเป็นเพื่อน
อ๋อวันหลัง ไปเป็นนางเอกคณะพี่บ้างก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ยินดีมากๆ
ครบคณะแล้ว ขึ้นมานี่จะเล่นเป็นเรื่องหรือยังไงเนี่ย ทีแรกอิงฟ้าบอกจะร้องเพลง เอ๊ะนี่มันหนังเจนวายนี่นะ
ฮะ ครับ
ค่ะ ก็ไม่รู้ว่า หนูจะต้องทำอะไร
นี่
ค่ะ
ผมว่าคุณจะต้องอย่างนี้นี่นู่นอยู่ฝั่งนี้นะ
คือ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
พี่กุ้งอยู่ตรงนี้นะ
ครับผมครับ
อิงมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าอิงย้าย
จัง
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
รบกวนนะครับมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
นะ
อย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
โอเค คืออยู่พี่นกอยู่ที่เราแล้วเราจะให้เขาทำอะไรกัน
เรื่อง เป็นลิเกคณะใหม่นะครับ
คณะชื่อว่า
สองหญิงหนึ่งชาย เอาละเดี๋ยวขอถ่ายอันดับแรกเนี่ยต้องขอถ่ายรูปก่อนเลย
ค่ะ
นะครับ
ครับผม
ฮะขออนุญาตเรียนเชิญพี่มนัสโนนุชครับท่านประธานมูลนิธิ Miracle of Life ครับดรมนัสโนนุชครับ
ครับ
ได้ให้เกียรติขึ้นถ่ายรูปนิดนึงนะฮะ
ก็เป็นบุคคลผู้ที่ขับเคลื่อนงานนี้ให้เกิดขึ้นนะคะ
ภาพนี้พี่ ท่านดรอยากได้แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็คงอยากเห็นภาพนี้นะฮะเป็นภาพที่เราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ เสียดายนะหลานชายตัวเล็กของผมเปลี่ยนเสื้อไปซะแล้วเรียบร้อยนะคะวาคินนะคะ
อ๋อไม่ต้องห่วงหรอกครับเขามีคิวต่อต้องไปถ่าย backdrop นอกครับผม
โอเคค่ะ
ฮะเอาละฮะถ่ายกันให้สะใจนะครับอ่ะเรียนเชิญดรมนัส
ปรบมือ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านดร.มนัสโนนุชด้วยนะครับ
โมนุชครับ เป็นความตั้งใจ ที่ท่านดรอยากจะให้ ลิเกไทยนั้นนะครับ
ครับ
ได้โหมโรงขึ้นมาอยู่บนศูนย์การค้าอยู่ในห้องแอร์อยู่ในฮอลล์นะฮะเพื่อให้ท่านที่เป็นแฟนคลับของลิเกแต่ละท่านนั้นสามารถที่จะชมได้แบบสะดวกสบายชมแบบมีความสุขนะฮะชมกันแบบเต็มอิ่มรูปรสกลิ่นเสียงชัดคมชัดดูกันเพลินๆครับ
ครับไหนๆพี่มนัสก็ขึ้นมาบนเวทีแล้วนะครับขอสักกลอนหนึ่งแล้วกันนะครับพี่
ผมชื่อมนัสโนนุช
วันนี้สอนเลยเหรอ
เอาเหรอ
ท่านผู้มีเกียรติที่รักครับพี่น้องชาวไทยพี่น้องแฟนคลับลิเกพี่น้องแฟนคลับอิงฟ้าพี่กุ้งแล้วก็น้องนุ่นนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณ ศิลปินทุกท่านนะครับรวมไปถึงศิลปินลิเกทุกคณะ ที่มาร่วมโหมลงกับเราในครั้งนี้ พี่น้องครับการชมการแสดงนั้น อาจจะไม่ สะดวกสบายมากนัก ในนามของมูลนิธิ Miracle of Life ผมต้องกราบประทานอภัยของพี่น้องมาณโอกาสนี้นะครับสิ่งที่เราทำวันนี้อย่างที่ทุกท่านได้บอกแล้วว่า ลิเกเป็นศิลปะพื้นบ้านของเราที่อยู่มาอย่างช้านาน วันนี้ ไม่ว่าจะเป็นอิงฟ้าหรือน้องนุ่นและพี่กุ้งเนี่ยเราได้สืบสานกันอยู่ ปรบมือให้น้องอิงฟ้านะที่เสียสละแต่งชุดลิเกมาเพื่อลิเกของเรานะครับ ดังนั้นอยากขอร้องแฟนคลับทุกท่านนะครับเราชมกันด้วยเอื้อไมตรีต่อกันนะครับเพื่อ ให้มีความสุขร่วมกัน เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านเราจะไปช่วยพี่น้องที่ประสบภัยอยู่นะครับต้องขอบคุณทุกคนขอบคุณศิลปินทุกท่านนะครับเรามาร้องเพลงร่วมกันสักเพลงดีไหมครับ
พี่มนัส
โอ้
พี่มนัสจะร้องด้วย
จริงเหรอคะ
สดๆเลยนะพี่นะ เอาละ
เพลงอะไรครับพี่มนัส
ก็ถือว่าวันนี้มารวมกันเพื่อถ่ายรูปเพื่อพูดคุยนะ
ก็ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวผมก็ต้องให้น้องอิงฟ้าเขาโชว์ต่อไง
โชว์ต่อแต่ว่า
ครับ
เหนือสิ่งอื่นใดปรบมือให้กับพี่มนัสก่อนเนาะพี่มนัสนนุชค่ะ
ดร. มนัสโมนุษย์ท่านประธาน Miracle of Life ครับ
ขอบคุณค่ะ
ผู้ที่บุกเบิกโครงการนี้มาครับ
และก็
เดี๋ยว และบอกว่าให้โชว์ต่ออีกสักเพลงและให้ใครร้องครับ
เพลงอะไรครับ
อ๋อ
ฟ้าร้องอะไร
เดี๋ยวน้องร้องพี่เต้นละกัน
เขาอยากฟังนุ่นกับอิงฟ้าเหรอ
เพลงอะไรเพลงอะไร
จริงหรือเปล่าครับ ถ้าจริงขอเสียงดังๆสุดๆ
ขออนุญาตนะคะคุณครูขาแล้วให้พี่กุ้งเป็นแดนเซอร์ใช่ไหมคะ
คง ครับผม โอ้ยผมยังไม่ได้พูดเลยแค่คิดเฉยๆ
คิดดังมากเลย
เพ ลงที่ร้องคู่กันได้ เมีย ฮะ
เดี๋ยวขอตกลงกันสัก 2-3 ชั่วโมง
เมียเช่า ได้ไหม
ให้น้องร้องเดี๋ยวพี่เต้น
ลองพี่เต้น
ครับ
ดีไหมคะ
แสดงว่าเราสองคนรับหน้าที่เป็นแดนเซอร์ใช่ไหม
เดี๋ยวเป็นแดนเซอร์เป็นเพื่อนค่ะ
อ่ะถ้าท่านอยากได้พวกเราศิลปินน้องอิงฟ้าพี่กุ้งน้องนุ่นนะครับก็ จะกำลังตกลงปรงใจแสดงสดๆคิดกันสดๆบนเวทีเพื่อท่านผู้ชมที่ขอมาในวันนี้ครับ
สดมากค่ะ อะไรค่ะน้องนุ่นโซโล่เลยค่ะเดี๋ยวพี่
เพื่อความสวยงามนั่นเหรอ
จะเป็นกำลังใจให้
ร้องด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหมครับ
โอ้พี่ชายหนุ่มที่อายยอดรักขอใกล้นักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องห้องกับเงินตราแม้นว่าจะนอนลาก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ตามต้อย
ขอบคุณนะคะ
ถ้าเรื่องก็น้อยมากไปด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจ จากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร
ขอบคุณนะคะ
เสียงคนลื
ขอบคุณกองทัพอิงฟ้าด้วย
อจะแล เศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาโหนี่มีสตังเขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันว่าไป
ขอบคุณนะคะ
ให้มาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเขา
อิงฟ้าหายใจออก
มาด้วยความจำ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแห้งลายจากสิเหตุ
ดูเจ้าน่าจะไม่ได้เต้นละ
ยัง พ่อแม่เพื่อนพาอยู่
ขอบคุณแฟนคลับขอบคุณกองทัพอิงฟ้าด้วยนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณบ้านหลักอิงฟ้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เสียงคนลือกันแล้วเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังเขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป
ขอบคุณ มากเลย ยังได้อีกนะคะ
อัน มาฟังตัวฉัน
เผื่อใครอยาก
มาเล่าที่ฉันเป็นเมียเขา มาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากที่เหตุจังได้ พ่อแม่เพื่อนพาอยู่
เอาเสียงข้างล่างขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
วันนี้พวกเรานะครับตัวแทนคณะลิเกที่มาร่วมใจกันนะครับ เพื่อการกุศลในวันนี้นะครับอันโดยน้องอิงฟ้าวราหะนะครับ วันนี้ให้เกียรติกับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะ
พวกเรามากๆนะครับศิลปินลิเกทุกคน
คือจริงๆที่ทราบมาว่าจะได้มางานนี้ก็คือ ไม่ปฏิเสธเลย เพราะว่าท่านบอกว่ารายได้ส่วนหนึ่งก็คือจะนำไปช่วยให้กับพี่น้องชาวภาคใต้ที่ประสบน้ำท่วมอยู่นะตอนนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณโครงการดีๆ แบบนี้ที่ไม่ทอดทิ้งคนไทยด้วยกันนะคะ ก็ยินดีมากๆที่จะได้มางานวันนี้ค่ะ
โอ้โห ปรบมือให้น้องอิงฟ้านะคะ
โอ้โห น่ารักมากขอบคุณนะครับ
อ่า
แล้วก็น้องนุ่นมีอะไรฝากไหมครับเดี๋ยวน้องนุ่นจะแสดงให้พวกเราได้ชมกันด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะขอบคุณนะคะถือว่าเป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้มา ร่วมในงานนี้เป็นส่วนหนึ่งในงานนี้นะคะแล้วก็ได้ช่วยเหลือด้วยยังไงก็ขอบคุณ FC ทุกๆคนนะคะที่มาร่วมกันแล้วก็ทั้งในกลุ่มปิดแล้วก็หน้างานด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆศิลปินทุกๆท่านเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณค่ะได้ อยู่บนเวทีกับ
เป็นแฟนคลับน้องด้วยแล้วก็ได้เจอครั้งแรก แต่พี่ไม่ชินเวลาหนูมาแบบสวยๆ <laughs>
พี่อิงฟ้าชินแบบไหนคะ
เป็นภาพจำพี่จะเป็นดำดงในเวอร์ชั่น
โอเค
น่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะดีใจที่ได้เจอแล้วก็พี่กุ้งก็คือหนูดูตั้งแต่เด็กเลย
โอ้โห
จำได้เลยค่ะเคย
เดี๋ยว
ไปกรี๊ดหน้าเวทีด้วยกับคุณแม่
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ชอบมากค่ะชอบมากวันนี้ได้
ขอบคุณมากครับ
อยู่ใกล้ๆแบบนี้ก็ถือว่า complete แล้วค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องอิงฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ
คือต้องบอกว่าทั้ง3ท่านนี้ถือว่าเป็นสุดยอดของวงการ
ใช่
นะคะ
ที่สำคัญที่สุด
ติดใจอยู่คำว่าดูตั้งแต่เด็กๆนี่แหละ
<laughs> แอบขำอยู่ตั้งนาน
มันเลยไปแล้ว
คือบอกตรงๆนะครับ
ค่ะ
สามคนไม่รู้ว่าจะต้องขึ้นมาเจอกัน
อันนี้เรื่องจริง
ปกติจะต้องเป็นคิวของน้องอิงร้องไปต่อเรื่องประมาณ4เพลงใช่ไหมแต่ก็ไม่รู้เลยว่าจะมีพี่กุ้งขึ้นมา
ของใครของมัน
ไม่ทราบค่ะไม่ทราบเลย
พี่กุ้งก็ไม่รู้ว่าจะมีน้องนุ่นขึ้นมา แล้วเราสองคนก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาบ้างด้วย
ใช่ตัวน้องนุ่นเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องขึ้นมานะคะก็เลยจะประมาณนี้นะ
ก็
โบนัสจะตกอยู่กับคุณผู้ชมไป
เป็นคิวสดที่ท่านหาชมได้ยากและไม่น่าจะหาที่ไหนได้นะครับ
สุดท้ายจริงๆสุดท้ายจริงๆเดี๋ยวให้ตัวแทนหรือว่าจะทั้ง3ท่านก็ได้ ฝากหน่อยฝากลิเกหรือฝากอะไรก็แล้วแต่ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ร่วมชมคอนเสิร์ตอยู่ตอนนี้ค่ะพี่กุ้งค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณสำหรับกำลังแรงใจจากแฟนๆที่อยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้านนะครับฝากลิเกไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับในการที่จะยกระดับลิเกนะครับให้ไปสู่จุดที่มันยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นมากกว่านี้นะครับก็ต้องหวังพึ่งแรงใจจากแฟนๆทุกๆคนนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติกับคณะลิเกทุกๆคณะนะครับแล้วก็ คอยเป็นแรงผลักดันนะครับให้พวกเราได้มีกำลังใจที่จะต่อสู้ ใช้ชีวิต ต่อสู้ในการทำงานในแต่ละวันนะครับ ก็ฝากลิเกไว้ในอ้อมใจของแฟนๆทุกๆคนเอาไปด้วยแล้วกัน ใครดูลิเกขอให้รวยๆนะครับ
น้องนุ่นฝากอะไรหน่อยไหมคะน้องนุ่น ค่ะ
ก็ฝากนะคะฝากลิเกยังไงก็ จะไม่สูญหายไปแน่นอนค่ะถ้าหากว่ามีพลังรักแล้วก็ แรงใจ support กำลังใจจากพี่ๆแม่ๆนะคะทั้งด้านหน้าเวทีหรือพลังโซเชียล นะคะก็ขอให้ลิเกไทยเป็น อีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะคะขอให้ลิเกได้เป็นที่รู้จัก แบบนี้ ไปอีกยิ่งยิ่งขึ้นไปฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณน้องนุ่นนะคะ สุดท้าย
<laughs> ค่ะก็ อยากจะฝากไว้สำหรับคนที่ได้ดูไลฟ์อยู่ทางบ้านตอนนี้ด้วยละกันเชื่อว่าน่าจะมีจำนวนเยอะนะคะแล้วก็ เยาวชนรุ่นใหม่ทุกคนจริงๆลิเกเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่อยู่คู่กับคนไทยมานานมากๆจริงๆมีเสน่ห์มากๆนะคะในเรื่องของศาสตร์นาฏศิลป์ร้องเล่นเต้นรำเนาะมีครบอยู่ในนี้ อยากให้ทุกคนภูมิใจกับสิ่งที่เรามีคู่มานานแล้วก็ตัวฟ้าเองก็ขอเป็นตัวแทนของเด็กรุ่นใหม่อีกหนึ่งคนที่อยากจะอนุรักษ์นะคะวัฒนธรรมไทยของเราแบบนี้ให้อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆทุกครั้งที่ได้ใส่ชุดลิเกไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็ตามรู้สึกว่า มันมีความสุขแล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจมากๆจริงๆนะคะต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับการจัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาให้ตัวฟ้าเองเนี่ยก็มีโอกาสได้ใส่ชุดลิเกแล้วก็ให้แฟนคลับนะคะได้เห็น <laughs> ฟ้าใส่ชุดลิเกด้วยเพราะว่าก็ไม่ได้มีโอกาสได้เห็นบ่อยๆนะคะรวมถึงขอบคุณเงินรางวัลนะคะจาก ทุกๆบ้านเลยแฟนคลับทุกๆคนที่ตามมาให้กำลังใจไม่ว่าจะบทบาทไหนก็ตามอีกหนึ่งอย่างสุดท้ายนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับแม่ๆทุกคนที่อยู่หน้าเวทีด้วยนะคะถ้าเห็นใส่ชุดลิเกเมื่อไหร่นะคะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยละกันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น้องอิงฟ้าวราหะนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง3คนบนเวทีแห่งนี้ค่ะขอบพระคุณนะคะอิงฟ้าวราหะน้องนุ่นนะคะแล้วก็พี่กุ้งสุธิราชวงศ์เทวันค่ะ
ขอบคุณครับ
มา
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเต็มอิ่มและก็เป็นความเต็มที่ของนักแสดงทุกคนนะครับขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับ
ใคร
แน่นอนครับ